ค่ะวันนี้จะผัดหมึกกับกุ้ง ใส่ถั่วลันเตาหวาน แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ปลาหมึกกับ กุ้งมันผัดนานไม่ได้ก็เลยต้องใส่ข้าวโพดอ่อนลงพร้อมกันเลย เพื่อมันจะได้สุกพร้อมกัน ปลาหมึกกับกุ้งนี่มันมันสุกเร็ว ก็เลยต้องปรุงแบบนี้เลย แต่ว่าเรายังไม่คน มันจะได้สุกพร้อมกัน ถั่วลันเตาเอาลงแป๊บเดียวมันก็ได้ เพราะว่าถั่วลันเตาผัดนานเนี่ยมันจะสุกมันไม่อร่อย ต้องผัดให้มันกรอบๆ เป็นถั่วลันเตาหวาน ใส่น้ำขลุกขลิก มันจะได้คลุกกับข้าวเวลากิน ข้าวโพดนี้เขาก็ไม่ให้สุกมากหรอก มันจะหวานหวานออกหวานหวาน เพราะว่ามันเป็นเมนูผัด เราจะผัดนานไม่ได้ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว ใส่น้ำมันหอยไปแล้ว ใครชอบรสดีก็ใส่รสดีค่ะ รสดีมันจะออกเค็มมากเลย แต่สำหรับคนที่กินรสจัดก็ใส่ได้ ง่ายๆ เป็นเมนูง่ายๆ กินกับเยอะๆ กินข้าวน้อยๆ สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ผัดปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่ถั่วลันเตาหวาน แล้วก็ใส่ไอ้ข้าวโพดอ่อนเนาะค่ะ เมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเนาะผู้ใดอยากกินก็ไปเฮ็ดกินเนาะค่ะ ผัดบ่ได้ยาก ผัดเป็นซุคนล่ะค่ะ เรื่องผัดนี่แนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องเล็กๆไว้คือเก่าเนาะค่ะสำหรับคนทุ่งกุลาค่ะ สวัสดีค่ะ